พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่แปดถึงข้อที่เก้าบันทึกว่า เพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ด้วยว่าผลของความสว่างนั้นคือความดีทุกอย่าง และความชอบธรรมทั้งมวล และความจริงทั้งสิ้น ข้อคิดจากพระวจนะ ดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง หนึ่ง ทำความดีทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้ และทำให้ได้มากขึ้นทุกวัน สอง รักษาชีวิตให้อยู่ในความถูกต้องชอบธรรม ชอบธรรมบนพื้นฐานพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเหนือกว่าของโลก ชอบธรรมอย่างพระเจ้า สาม ยึดความจริงในการดำเนินชีวิต พระวจนะคือความจริงสูงสุด ไม่เป็นคนหลอกลวง ไม่เป็นคนล่อลวงคนให้หลงด้วยคำเท็จ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ